โย what's up สวัสดีวัยรุ่นเมกาทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับช่องเวฟยืนหนึ่งอีกเช่นเคยนะครับใครเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เวฟยืนหนึ่งด้วยนะครับคนดูคลิปวันนี้นะครับผมจะไปหนึ่งหนึ่งกับแฟนใหม่พี่ข้านะครับคนดูคลิปนี้จะเป็นยังไงจะฮาจะเกรียนแค่ไหนก็ไปชมคลิปกันเลยครับ Let's go
ฮัลโหลเวฟ
สวัสดีครับพี่ข้าวว่าไง
เล่นเกมกับพี่เปล่า
เล่นหมดอะไรอ่ะ
หมดอะไรก็ได้อะ
แล้วแล้วแล้วคนนี้ชื่อใครอ่ะดีมอนอ่ะใครอ่ะดีมอนอ่ะ
แฟนใหม่พี่เอง
เฮ้ย เดี๋ยวนี้พัฒนาความสัมพันธ์แล้วหล่อจากหลังหลังเลิกกันผมไปอะไรเงี้ยอืมแล้วถ้าแบบ ผมอยากได้พี่ข้าวคืนอะไรเงี้ยพี่ข้าวพอจะมีเทคนิคดีๆอะไรหรือเปล่าแบบ หนึ่งหนึ่งชนะได้แฟนคืนอะไรเงี้ยถ้าแพ้ก็เลิกยุ่งกันไปเลยอะไรเงี้ยเอ้ยแล้ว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 น้องว่าไงครับน้องอยากเจอกับพี่หรือเปล่าอืม
ก็มาดีครับก็มาดีครับ
อุ้ย แต่แต่ถ้าน้องแพ้น้องน้องเสียแฟนเลยนะเออเราเราเราแต่แต่แต่ถ้าพี่แพ้พี่จะเลิกยุ่งกับพี่ข้าวไปตลอดชีวิตเลย
ใช่ไงพี่ใช่พี่ต้องเลิกยุ่งอยู่แล้วเพราะพี่เลิกกับเขาแล้วใช่ไหมล่ะ
อ๋อก็พี่ขอโทษได้ไหมล่ะพี่ก็เป็นคนเก่าไงเออ มาดิ
มีสิทธิ์ไหมอ่ะพี่
เอามามาเลยอย่าพูดเยอะครับมาดิแอดเพื่อนไปก่อนมา เออมา มาดิน้องน้องมากับพี่หรือเปล่า
เธอเก่งอยู่แล้วเขาเชื่อเธอ
อ่าอย่าให้กำลังใจกันใหญ่เลยเออรีบให้กำลังใจกันนะครับเดี๋ยวจะไม่ได้ให้กำลังใจกันอีกแล้วอ่ะอืม
เธอสู้ๆนะ
มาดิไม่ได้ตึงหรอกมาดิเอามาดิ ไหวมาหน้าหน้าไหวมาหน้าหน้า เอ้า ตายแล้วเหรอ อ้าวตายแล้วเหรอเม็ดเดียวเลยนะหัวหัวเต็มเต็มกระบาลแยกไปดิบอกแล้วครับ
ได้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 เจอแน่ เจอกันเดี๋ยวเจอกัน
จบเกมจบเกมนี้พี่ว่าน้องน่าจะได้เลิกกันเลยนะเออพี่ข้าวก็จะมาเป็นของพี่อะไรเงี้ยอืม
เฮ้ยพี่มันง่ายเกินไป
มาดิเอามาดิอยู่ตรงไหนอ่ะเอามาดิตรงตรงลานกว้างๆเลยมาดิ
พี่ ได้เลย มึงไม่ได้เก่งอะไรหรอกไอ้เหี้ยช่องยังไม่ถึงหมื่นซับเลยเหี้ย
โอ้ยเกินเกินโอ้พูดเกินหมื่นไม่ยังไม่ถึงหมื่นซับก็มีหัวใจไหมครับเออ
ปัก
อุ้ยอ้าวปวดหัวไม่ตาย
เฮ้ยเธอโคตรเก่งเลย
เรื่องอยู่แล้วอยู่แล้วค่ะที่รัก
อุ้ยโอ้เรียกกันที่รักด้วยโอ้สภาพ
ไม่ได้ตึงเลยหรอก ไม่ใช่ เป็นไงโดนเปิดหัวไปหัวแตกกับบัน
โอ้พี่ก็เต็งเงินครับผมไม่ไหวแล้วครับ
ปัก แตก
เอ๊ะทำไมเสียงน้องเป็นอะไรครับน้องเออไม่ห้าบาทไหมนั่นน่ะ
หรอครับไม่ใช่ไม่ห้าบาทครับไม่ไม่ยี่สิบบาทพอดี
ว่าแล้วว่าแล้วทำไมเสียงอย่างนั้นมายี่สิบบาทนะครับอืมก็ดูเอาก็ฝากคนดูกดไลค์คลิปนี้ถึงสองร้อยไลค์ด้วยนะครับคนดูเพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆให้ลูก้านะครับคนดูเออดูก็จะเอาแฟนมาให้ได้คนดูดูเอา มาดิเอามาดิ เปิดหัวไม่ตายว่ะ
ใกล้
มาไก่อะไรครับ
เธอสู้เขา
โอ้โป๊โป๊
เฮ้ยน้องน้องจะร้องทำไมอ่ะน้อง ร้องในความเก่งของพี่หรือเปล่า
ก็ไม่ได้เก่งแต่ปากครับก็ดีเดี๋ยวแบบเอาจริงเลยกัน
พี่ พี่ข้าวเขาเตรียมเก็บข้าวเก็บของมาอยู่กับไอ้ลูก้างเลยนะครับพี่ข้าวมาดีน้อง ยู เอ็ม พี อะไรอย่าเลยเถอะครับเขาเล่นแบบ one shot ครับน้อง
ก็ไม่ได้มันช็อตกันเข้าอ่ะ
โอ้ไม่น้องโคตรกากเลยเอาน้องเอ้ยสภาพ อ๋อสงสัยใส่ใส่คอกับพี่ข้าวจนแบบไม่พังนะเนี่ยอุ้ย เอ้า
เอ้ยเกิดเฮ้ยเฮ้ยซ้ำซ้ำเกิดมา
เอ้าตายแล้วเหรอ พี่ข้าวไม่ให้กำลังใจผมบ้างเลยหรอให้กำลังใจกับน้องคนนั้นน่ะอ๋อเออสงสัยเออเขาเป็นแฟนกันนะครับเออเราก็ดูเอานะไอ้ลูก้ามันน้อยใจในโชคชะตาว่ะ เสียใจว่ะ โดนแย่งแฟนไม่พอสภาพผมจะเอาชนะได้ไหมนี่จะเอามาคืนได้ไหมนี่
ไม่ได้ตึงไม่ได้ตึง
เอาน้องน้องน้องดูแลพี่ข้าวไม่ได้นะน้องนะน้องน้องดูแลพี่ข้าวไม่ได้เองนะน้องเออลองบอกตัวคนอื่นไม่ได้ตึงแต่สภาพตัวเองยังดูแลคนอื่นไม่ได้เลยอ่ะเอาตัวเองยังไม่รอดเลยนะนั่นน่ะ เราจะ
รอดครับรอดครับ
เราจะมาดูหัวแรงหัวใจเขาได้ไงเออ อุ้ยเปิดหัวนะน้องน้องไหวหรือเปล่า
ไม่ไหว ไม่
อ๋อ
ไม่
เธอสู้เขานะ
โถ่เอ้ย คนเขาใช้สมาธิเล่น
เอ้าตายแล้วเหรอ
เหลี่ยมเกินเหลี่ยมเกิน
เอาร้องเป็นไก่เลยนะร้องเหลี่ยมสภาพ อันนี้คือตัวตึงตัวแบกครับ
โอ้โหเมื่อกี้นี้เพิ่ง โหเมื่อกี้เมื่อกี้นี้ไม่ไม่ไม่ได้ครึ่งเลยหรอกกำลังหยิบหูฟังไว้ใส่โดนเหลี่ยมเฉย
โอ้สภาพอะไรทำไมไม่ทำไมไม้กลางกลางว่านะ
เดี๋ยว ไม่ได้ไม่ไม่ได้กากครับ มึงอะไก่
เฮ้ยเกินไปดูพี่ข้าวดูนะดูดูนิสัยแฟนใหม่พี่ข้าวนะเออทำกับผมอ่ะดูดิ
เอามึงซ้ำศพกูก่อนปะวะเฮ้ยเกินไป
เออน้องใจเย็นใจเย็นเฮ้ยใจเย็นดีเฮ้ยเฮ้ย
เกินไปเปล่า
ก็พูดเกินไปลูก้าจะร้องไห้ว่ะลูก้าก็มีหัวใจนะครับ
เอา
หัวเราะหัวเราะหัวเราะทำไมอย่ากระแดะครับอย่าอย่ากระแดะหัวเราะหัวเราะทำไมมาดิไม่ได้ตึงไม่ได้เก่ง
เอาอะไรครับ ก็ก็แบบลูก้าก็แบบไอเด็กกระโปรงลูก้ามันไม่มีหัวใจอะครับแบบไม่มีไม่มีเมียแล้วมันต้องมาแย่งเมียชาวบ้านเขา
อะไรอะไรอะไรอย่าเลยเถอะอย่าเลยเถอะครับพูดดีๆหน่อยอันนี้เขาคือแฟนพี่ครับน้องน้องน้องเต็มตัวเก็บข้าวเก็บของเลิกจากกันได้เลย มีปัญญาวิ่งใส่มันนั่นหน้ามีแต่วิ่งถอยหรอกกลัวนะน่ากลัวจัดบอกเลย
ไปไปไปหัวกระแตกหัวกระแตกกระจอกกระจอก
อุ้ย
กระจอกครับกระจอก
อุ้ยเขาหัวไม่ตายเฮ้ยอ๋อซ้ำตบซ้ำตบได้ได้ไอเด็กนี่ได้
นี่ นี่ อะไรครับว่าเขามันเก่งมันตึงอะครับมันตึงตั้งแต่เกิดแล้วเฮ้ย
ตึงหรอซ้ำศพคนอื่นนี่เขาเรียกว่าตึงหรอครับน้อง
ตึงครับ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 น้องอะไรครับน้องใครน้อง อะไอ้น้องพึ่งฮะเดี๋ยวตบปากแตกเลยนี่
เอ้ยพี่ข้าวดูดีพี่ข้าวดูแฟนใหม่พี่ข้าวนะพี่ข้าวดูนะดูขอทำนิสัยนะทำนิสัยอะไรอะทำตัวสะทุนเกินอะ
เออเอ้ยคนกดไลค์ก็ไม่มีอ่ะเฮ้ย โหเก่งแต่ปากนี่หว่าไม่แห้งคนดูก็ไม่มี ยังยังยังจะปากดีใส่ชาวบ้านเขาอีก
อย่าเลยเธอครับน้องพี่ทำด้วยใจครับไม่ใช่แบบเพื่อหวังคนดูอะไรหรอกทำด้วยใจครับอย่าเออ
เห็น เห็น เห็นยังโดนพี่แปมตบอยู่เลยครับอย่าเออครับโดนโดนแปมวัดดวงตบอะครับช่องช่องกับล้านซับอะครับช่องนี้ครับโนหนึ่ง
อ๋อขอโทษได้ไหมล่ะผมผมผมเพิ่งพันซับเองอะครับขอโทษได้ไหมล่ะโอ้เสียใจบางคนดูก็ฝากคนดูกดไลค์ให้ลูก้าด้วยนะครับคนดูฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ อะไรอะไรมีปัญญาเล่นแต่ ยู เอ็ม พี ป่ะนั้นอะ
อะไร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  อะไรครับอะไรครับน้องอะไรครับน้องนี่ไงโดนหัวไปโดนหัวกระแตกไปดิ
โอ้สภาพเล่นยู
วายวายวาย
เอ็มพีสภาพ
วาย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  ตายไปดิ
ได้เดี๋ยวเจอกันครับเดี๋ยวเจอกัน
เออเดี๋ยวเจอกันครับเจอกันแน่ๆผมบอกเลยนะแบบเนี้ยผมครับเฮ้ยไก่
เธอสู้เขา
โดนหัว
เขาเชื่อว่าเธอทำได้เว้ย
โดนหัว โดนหัว
เอาเขาไม่เข้าหัวไม่ตายอะไรวะเกมดีแม่งเอ้ยเกมดีคุณภาพดีเด้อ
พอทีครับพอดีคนมันตึงครับ
โอ้เธอ
ก็แบบก็แบบตึงอะครับเออ ไม่ อะไรวะไม่แค่ไม่ได้แค่แฟนเก่าแย่งแย่งเมียชาวบ้านเขายังไม่พออีกโอ้
อะไรครับเมียชาวบ้านอะไรครับ
ฝีมือแค่นี้เหรอวะช่อง
อะไรอะไรชอบ
ฝีมือแค่นี้เหรอวะช่องเวฟยืนหนึ่งอะช่องกากๆอะ
โอ้ยกูพูดเกินไปโอ
อัพก็ไม่ถึงหมื่น้ โลโลโลก็ยังไม่ได้สักโลเลยครับ
โอ
เฮ้ย้แบบเบื่อจริงๆ
ขอขอทำด้วย
เบื่อจริงๆอะครับแบบ
ขอ ขอทำด้วยใจครับน้องขอทำด้วยใจครับน้องอย่าเออดิขอทำด้วยใจครับขอไม่ได้หวังอะไรมากมายจากมนุษย์ถ้าหวังก็คือมันคือกำไรชีวิตครับน้องขอคือประสบการณ์ดีๆจากการแบบเออ
เก่งแต่ปากอะไร
อ้าว
เออโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่วะโปไอ้เชี่ย เฮ้ยโป
เอาร้องโปเฉยเอา
วะ วะเฮ้ยวะไม่วะเฮ้ยเกินไปเปล่าฮะ ไอ้เชี่ยมึงก็มึงก็ได้แค่โปมึงไม่ได้เก่งเชี่ยอะไรหรอกไอ้ไก่
เอาร้องโปแล้วเหรอเอาแฟนพี่ข้าวทำไมทำเรื่องใส่ตะถุนจังอ่ะพี่ข้าว น้องก็เตรียมร้องไห้เสียใจไปฟ้องอีแม่เลยนะน้องนะบอกเลย แมตช์นี้แหละเดี๋ยวพี่แบบ จะโชว์ให้คนดูให้ดูเลยให้โลกรู้ว่าไอ้ลูก้ามันมีฝีมือดีแค่ไหนกันดูมาดิ
เจ็ดสี่สกอร์ไม่ขาด เจ็ดสี่สกอร์ไม่ขาดนะไก่ เอ้าเอ้า เอ้า เอ้าก็ยิงเน็ต ยิงเน็ตเน็ตปิง เอ้า เฮ้ยแล้วก็ยิงเน็ตผมทำเพื่ออะไรอ่ะมีมันจะสู้ มีมันจะสู้แล้วยิงเน็ตเหรอเฮ้ย
อะไรอ่ะน้องพูดอะไรอ่ะน้องพูดอะไรน้องจะตายนะนั่นน่ะ
ไม่มีปัญญาสู้แล้วยิงเน็ตเหรอครับโห มีปัญญาแค่ยิงเน็ตนี่ว่า
หรือน้องกากก็เปล่าน้อง
อุ้ยยิงเน็ต โอ้พี่ เฮ้ยเป็นไม่มีปัญญาพูดแล้วยิงเน็ตคืออะไรอ่ะฮะ
อ้าว ตายแล้วเหรอ
โหยิงบอทไม่ได้ตึงนะ
อ้าว
ไอ้ แม่งโดนยิงเน็ต
ไอ้ลูก้าไม่โหดเกินโอ้ยลูก้าแม่งแบบอึ้งในฝีมือตัวเองว่ะงงงงงงจัดเลย
ลูกค้าแม่งไก่ ยังช่องช่องหาอะไรไม่รู้แม่งโอ้
อะไร
เน็ตอ่ะ โอ้โหใครยิงเน็ตวะฮะ ลูก้าแน่นอนเลยเนี่ย เฮ้ย
อย่าเลยเถอะครับอย่าอย่าเลยเถอะ
แบบเยี่ยงเมียชาวบ้านเขาแล้วยังเล่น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 ทุเรศอีกโอ้
อย่าเลยอย่าเลยเถอะครับน้อง
ทุเรศเลย
เอ้า น้องก็เตรียมเสียแฟนได้เลยนะน้องนะ อะไรอ่ะฐานะอะไรฐานะเป็นอะไรอยู่ใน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 ฐานตัวเองอ่ะมุนหัวแต่อยู่ในกระดองก็เปล่าครับน้อง
ไอ้กบ
อ้าว
แม่งโอ้
ตายแล้วเหรอ
แน่นอนเลย
ร้องไห้ร้องไห้เลยนะน้องนั่นน่ะ เอโอเอโอ้ยโอโออย่าร้องไห้ครับน้องอย่าร้องไห้ เออคือแบบ เฮ้ยฟังก่อนดีเด็กนี่เออจะร้องไห้ทำไมอย่าฟ้องอีแม่นะน้องนะพี่ข้าวคือแบบผมก็เห็นพี่ข้าวรักกันกับมันมาตั้งนานละ <clears throat> ผมก็ไม่อยากอยากแย่งใครมาจากใครหรอกครับเดี๋ยวคนดูบอกว่าไอ้ลูก้าว่ามันไม่ดีอะไรก็ฝากคนดูกดไลค์คลิปนี้ด้วยนะครับวันนี้ไอ้ลูก้าทำเพื่อคนดูเลยนะครับคนดูก็ขอให้พี่ข้าวกับน้องอะไรอ่ะดีมอนรักกันนานๆนะครับแล้วก็เลิกกันไปด้วยนะครับจบๆโอเคครับมาดูคลิปนี้ก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับขอบคุณทุกคนที่ชมจนจบคลิปนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับคนดูฝันดีนะครับจุ๊บๆ